หากอิงจากทฤษฎีจิตวิทยาวิวัฒนาการแล้วการเปลี่ยนผ่านของชีวิตคนจะช้าลงหรือเร็วขึ้นนั้นขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมรอบตัวคนคนนั้น ข้าพเจ้าเชื่อว่าผลการวิจัยนี้ มี มูล รากของความจริงจากพระเจ้าของพระเจ้า สภาพแวดล้อมที่เราอยู่ จะทำให้เราเติบโตมากขึ้นจะสร้างเราหรือทำให้เรายังเป็นเด็กอยู่ต่อไป การเปลี่ยนผ่านของชีวิตคนจะช้าลงหรือเร็วขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมรอบตัวของคนนั้น พระเจ้าของพระเจ้าจะบอกว่าเหล็กรับเหล็กได้เพื่อนก็รับเพื่อนได้ดังนั้นคนที่ท่านคบสังคมที่ท่านคบสังคมที่ท่านอยู่มันจะช่วยสร้างกรอบความคิดของความเป็นผู้ใหญ่หรือความเป็นเด็ก